เอาแล้ว คึกคักแต่เช้าเลย Khunngein สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม อยู่กับเรานะครับผม ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้นะครับ ตื่นเช้ามาแต่เช้านะครับผม ผมควาญรักนะครับ ก็รีบจับกล้องนะครับ มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ เพราะว่าน้องขุนวันนี้นะครับคึกแต่เช้าเลยนะครับผม นี่นะครับ วิ่งไปวิ่งมาแล้วมีเสียงร้องนะครับ เล่นแล้วครับ เอาแล้ว คึกคักแต่เช้าเลย Khunngein ดูครับดู สงสัยจะอยากขึ้นต้นไม้นะครับผม เอาแล้ว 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 ใช้งวงทรงตัวนะครับ เวลาจะลุกนะครับ ก็ช้างนะครับ ถ้าคึกบ่อยๆนะครับ แสดงว่าช้างนี่สมบูรณ์มากๆนะครับ แล้วก็ สุขภาพร่างกายของน้องนี่ดีมากๆนะครับผม ดูครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เสกหญ้าแล้วครับ ถ้าคึกนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ น้องขุน นะครับ เสกหญ้าเสกทรายนะครับ ไม่เลือกคนนะครับผม ไปแล้วครับ วิ่งไปแล้วครับ จะวิ่งไปแล้ว เอาด้านหน้ามาไม่ได้ เอาด้านหลังนะครับ น้องขุน ปลามวย ปลา เอ๊ ต้องดุนะครับต้องโดนดุนะครับ ปะ ปะเลย นี่นะครับ บอกไม่ฟังนะครับ เด็กดื้อ เวลาเขาคึกเขาไม่ฟังใครแล้วนะครับ เนี่ย โยนโยน เวลาเราจับกล้องมาถ่ายไม่มีเสียงร้องนะครับผม พอเราไม่ถ่ายนี่วิ่งไปวิ่งมานะครับร้องลั่นนะครับ จนได้จับโทรศัพท์มาถ่ายนะครับ ก็ตอนเช้าๆนะครับเราก็ยังไม่ได้เก็บหลักนะครับผม ก็สายๆถึงจะได้เก็บนะครับหลัก ตอนนี้ก็ให้น้องขุนอยู่ก่อนกินอาหารก่อนนะครับ โยนนั่นโยนนี่นะครับ น้องภูมิเอาอ้อยมาให้ Khunngein กินหน่อย เอาหญ้าก็ได้เอาหญ้าก็ได้ เอาหญ้ามาเอาหญ้ามาให้ Khunngein กินหน่อยขุนหิวแล้ว เดี๋ยวให้พี่ภูมิเอาหญ้ามาให้นะครับ นี่ครับพี่ภูมิ กินหญ้าแล้วไม่สนใจใครแล้วครับ ห่วงกินนะครับ เอามาให้เยอะๆเลยคุณจะได้กินเอาฟางออกด้วย นี่ครับหันหลังให้เราแล้วนะครับ ถ้ามีอาหารน้องขุนก็จะนิ่งมากๆนะครับเพราะว่าห่วงกินนะครับ เป็นช้างที่ห่วงกินมากๆนะครับ เอานะครับหญ้าก็ให้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้จนน้องขุนอิ่มนะครับ ได้กินอาหารก็ไม่คึกแล้วนะครับผม น้องภูมิหอบมาเยอะเลยนะครับนี่ ฮึม Khunngein นี่ช่วงนี้นะครับกินอาหารเยอะมากๆนะครับผมเพราะว่า วัยกำลังโตนะครับแล้วก็กินเยอะมากๆนะครับ น้องภูมิเอามาอีกแล้วนะครับผม กลัวน้องขุนไม่ได้กินนะครับหอบมาเยอะเลยนะครับ โน่นน้องภูมิ ไปครับ อ้าวพอแล้วน้องภูมิ เดี๋ยวให้เขากินตรงนี้หมดเราก็ค่อยเก็บหลักทำความสะอาดนะครับ เนี่ยลูกชายได้กินของอร่อยนะครับ ครับก็คลิปนี้นะครับผมผมควาญรักนะครับก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปของเรานะครับผม ก็ขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ร่วมสนับสนุนครอบครัวสีดอขุนเงินมาโดยตลอดนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ